สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโซเชียลแคมนะคะ ก็แมลงเมี่ยงนะ พอดีว่ามีหลายคนถามว่าทำยังไงหน้าถึงใสทั้งที่เมื่อก่อน ใครที่รู้จักเมี่ยงเมื่อก่อนจะแบบว่าดูรู้ว่าเป็นสิวเยอะมาก นี่รอยก็ยังอยู่ แต่ว่าอันนี้หน้าไม่ช้ำนิดนึง แต่ว่าเจ็บๆเบาๆรูปแรงๆไม่ได้เพราะว่า อย่างที่ลงไปมันอาจจะยังโหลดไม่ได้ก็คือ ถ่ายให้ดูเลยว่าไปวันนี้ไปหาคุณหมอมา คุณหมอประจำนะคะ ก็ร้อยไหม ร้อยไหมตรงนี้ขึ้นไป นี่บอกแล้ว เก็บตรงนี้ขึ้นไปละนิดนึงนี่เดฟขึ้นปะ เก็บตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็โบท็อกตรงนี้อีกนิดนึง จะเห็นผลในอีก เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ก็คอยดูว่าหน้า หน้าเมี่ยงจะจะเดฟลงไหม แต่ว่าวันนี้นะคะ แนะนำไปหลายคนแล้วว่าคนสำหรับคนที่เป็นสิวไม่ต้องไปหาหมออะไรมากมาย นอกจากคนที่เป็นสิวอุดตันก็คือไปไปเก็บสิว แต่ที่ที่เมี่ยงไปคือ Medicare คลินิก เออเผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ ที่ที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวไปบอกว่าเก็บสิว ถ้าเขาให้ทำอย่างอื่นไม่ต้องไปเชื่อเขานะ มันก็จะมีมาร์กอะไรก็มาร์กไป ราคาไม่เกินไม่เกินแปดร้อยไม่เกินพันหนึ่งนะ รวมมาร์กรวม เอ เอช เอ อะไรเงี้ย ไปเลยให้เขาให้ทำอะไรก็ทำทำไปเถอะ แต่ว่าถ้าจะให้หาหมอซื้อยาทาสิวอะไรเงี้ยไม่ต้องนะ เออ แล้วก็พอกลับมาบ้านนะเขาให้ทาอะไรไม่ต้องสนใจ อันนี้เลยค่ะ เห็นเปล่าทาแดน คินด้าเอ็มตัวนี้อาดูใกล้ๆ ราคา หลอดเล็กนะคะ สี่สิบเก้า บาท หลอดใหญ่ หกสิบเก้า บาท หายสนิท ใช้มาเป็นเวลาเกือบ เจ็ดแปด ปีแล้ว ตั้งแต่หน้าเคยเป็นสิว ไม่ต้องเอาใส่สำลีอะไรทั้งนั้นค่ะ เราใช้คนเดียวไม่ต้องกลัวติดไข่นะ อันนี้แนะนำไปหลายคนแล้วก็ถูกใจหลายคน เพราะว่าสิวที่มันอักเสบมันแห้งจริง ไม่ต้องไปซื้อจงซื้อเจลอะไรทา อันนี้ใครใช้แล้วไม่ได้ผลนะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผลหมดอะเออไม่รู้เนี่ย ทำงี้นะ ใส่ลงไปงี้เลย เห็นปะเห็นปะเงี้ยเงี้ยอ้ายแสบ ไม่ได้แสบอะไรแสบที่ว่าเป็นแผลร้อยไหมแบบนี้อุ้ยแสบสะใจอะนะ ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะฆ่าเชื้อสิว ใครที่เป็นสิวนะ ตื่นเช้ามาสิวก็จะแห้งเลย เป็นประโยชน์มาก ห้าสิบเก้า บาท ไปซื้อ หกสิบเก้า บาท ร้านขายยาไปอย่างแพงนะ ไม่เกิน เจ็ดสิบ บาท เคบะ เอออย่างนี้นะ อืม อ่ะ อย่างนี้ใช่ฆ่าเชื้อสิวสำหรับคนที่เป็นสิว แต่ว่าเมี่ยงจะใช้เฉพาะช่วงที่ก่อนเป็นประจำเดือนก็จะมีสิวอุดตันขึ้นเล็กๆ แต่มันก็จะทำทำให้หน้าเราแห้งนิดนึง ภูมิใจอ่ะหน้าเดฟเบา อันนี้นะคะ แล้วก็ เป็นครีมทาหน้าของเมี่ยงเอง เดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันนะ จริงๆแล้วเมี่ยงก็ใช้ครีมหลายยี่ห้อหลายแบบนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะใช้สลับกันบ้างช่วงที่ช่วงไหนที่นอนน้อยทำงานหนักๆนะคะ แล้วก็น่าจะแห้งๆนิดนึง เพราะว่าใช้เครื่องสำอางเยอะ อืม ก็พอเราพอเราแต่เราต้องล้างหน้าให้สะอาดนะ ก่อนที่จะทาครีมนอน ตัวแรกเลย คนเราต้องมีทุกคนนะคะ ควรจะมีผู้หญิงทาครีมตัวเดียวไม่อยู่หรอกต้องมีแบบว่า eye cream อะไรอย่างนี้นิดนึง แล้วก็คอลลาเจนมีเซรั่มอ่ะตัวนี้แม่งใช้ก่อนเลย ตัวนี้ใช้มานานละเป็นปีๆละอืมหาหาซื้อไม่ยากนะ ไปหาซื้อเอาชื่อว่าครีมอะไรนะ For Princess นี่ ตัวนี้นะคะไม่ได้ใช้ อืมอ่ะบีบไม่ออกจะหมด อืม อืม แป๊บนึงนะ เราเราพยายามอ่ามาแล้ว อุ้ยเยอะไป น้ำสีเหลืองๆอันนี้ ทุกคนใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อนี้ อ่ะ ทา อันนี้ทาไม่อยากทาอืมอ่ะ ทาเข้าไป ทาเข้าไป นี้ ทาฮึฮึฮึ นับหน้าใสแน่นอน ใครมานะ นอนที่คอนโดเมี่ยงเมี่ยงจับทาหมด เพื่อนๆ สาวๆ สวยๆ ผู้ชมผู้ชาย จับทาครีมหมด น่าจะได้เลิก เพราะว่าชอบเห็นคนหน้าตาดี ก็เลยบอกต่อ พอทาเซรั่มเสร็จ เราก็ตามด้วยคอลลาเจนค่ะ ครับตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ คือเราควรจะนิดนึงพวกวิตซีอะไรเงี้ยเป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ควรจะมีเอาไว้ในครอบครอง ทาไป อืมอืม อืม อันนี้เป็นเอไปซื้อไอ้นี่ก็ได้นะ ตามตามโรงหมออ่ะเขาเรียกว่าอะไรคลินิก ที่มันเป็น เอ เอช เอ หรือว่าเป็นเซรั่มเป็นอะไรแล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่จะถนัดของคน แต่ต้องทานะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ทาครีมหน้าแรงมาก อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ ไม่ถนัดเลยแหมแล้วก็ สุดท้ายเยอะเนาะกว่าจะได้นอนง่วงนอนพอดีคนมีผงมีผัวก็ ไม่ต้องหรอกบอกผัวหลับไปก่อน ทาครีม ตื่นมามันจะได้ไม่ตกใจผู้หญิงแต่งหน้าไม่แต่งหน้านอน ถ้ากลัวนะกลัวไม่สวยก็ทารองพื้นนอนไปเลย นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็น night cream ค่ะ ทุกคนต้องมี จริงๆนะ ใครไม่ทา night cream ไม่ใช่แล้ว แต่ night cream ไม่ต้องสีแตกหน่อย <laughs> ทาเยอะอะกลัวไม่สวย ฝากเรื่องเรื่องมันเป็นหยิบมาเยอะไป
สีผิวไม่เท่ากัน เปลี่ยนได้
นี่คือวิธีการทาครีมที่ผิดนะคะ แต่ว่าเมี่ยงทาแบบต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 บไม่ได้เพราะว่า หน้าช้ำอยู่ เพิ่ง ไปโบท็อกซ์อ่ะอย่างที่บอกทามันอย่างนี้เลย เอาให้มันเข้าหน้าฉัน ไม่ใส่ให้เหยียบอ่ะ โอเคปะ เท่านี้เอง ขอแค่เวลาแค่ห้านาทีก่อนนอน ทุกคนก็จะหน้าใสได้เหมือนเมี่ยงเฮ้หลงตัวเองสุดๆนึกว่าตัวเองหน้าใส ไร้สาระเนาะไม่เป็นไร อยู่ว่างๆโอเคปะแค่เนี้ย โอเคปะมองซ้ายมองขวา คือยังภูมิใจอยู่ไงหน้าที่ไปโบท็อกมา โอเคปะ ยังไงก็จะยังเลิศอยู่ แล้วนะห้านาทีบอกแฟนรอก่อน เพราะว่าเราผู้หญิงอายุสวยเคปะ